วิธีลับนะครับวิธีลับตรงที่เป็นแผลตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นสไตล์ของผมนะถ้าเป็นแบบว่าบางคนที่เราไปจ้างลับเขาจะใช้หินนะขัด แบบว่าจับหินแล้วก็มาขัด จักรโพ้งนะครับตรงนี้ใบมีดนี้นะครับ เราต้อง วัดเอานะครับว่า มันสูงเสมอกันกับแป้นนะ เวลาเราจะเอาไปลับนะครับเราก็ ดูก่อนนะครับแล้วเราก็มาทำบล็อกกระดาษไว้นะครับ เรามาทำบล็อกกระดาษ นี่ จักรโพ้งแล้วก็มาตัวนี้เป็นตัวน็อตล็อกใบมีดนะครับของยามาโต้นะครับยามาโต้นะครับ ล็อกใบมีดเราคลายออกมานะครับ เราคลายตัวนี้ก่อนนะครับคลายตรงนี้ก่อนปั๊บ แล้วก็มาคลายตรงนี้นะครับปั๊บ แล้วก็ดึงออกมานะครับก่อนที่จะดึงออกมาเราก็เช็คดูว่ามันเสมอกันนะ แล้วเราก็มาวาดใส่กระดาษไว้นะครับ เพื่อเวลาที่เราไปลับมันจะมาตรฐานนะครับ นี่ แล้วก็ เอา มีดมา ทำให้เฉลียงไปทางเหมือนผมนะครับ แล้วก็ขีดไว้นะครับเอา เดี๋ยวเดี๋ยวขีดใหม่นะครับฝั่งนี้ตรงนี้ มีดมันเคลื่อนนะครับ ขีดตรงนี้แล้วก็ขีดข้างบนขีดให้เป็นรูป ลับยังไงก็คมนะครับ ถ้าทำสูตรนี้นะครับลับยังไงก็คมนะครับ เนี่ย เราได้บล็อกนี้แล้วเวลาเราลับ นะครับเราก็ เอามาใส่ตรงนี้นะครับเพราะว่าคือเรารู้แล้วว่าตอนที่ลับตรงนี้ เรามาเทียบดูว่ามันเสมอกันดีไหม แต่ผมที่เขาลับมานี่มันไม่ค่อยเสมอนะครับถ้ามันไม่ได้ฉากนะครับบางใบมีดที่เราไปซื้อมามันมาใส่ พอเราซื้อมาใส่แล้วมันแบบว่า มันไม่ลงตัวเราต้องไปเจียออกไปลับออกนะครับ ตรงนี้ หัว หัวต่ำไหมหัวมันอยากต่ำอยู่นิดหนึ่งนะครับ คือฝั่งฝั่งนี้มันอยากต่ำอยู่นิดหนึ่งนะครับเราจะมาแก้นะครับ ให้ เราก็จะมาแก้ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ นี่เพราะว่าเรามาแก้ให้มันลงไป นี่ครับแก้ให้เพราะว่า ช่วงนี้มันอยากต่ำเราก็มาแก้ให้วาดขึ้นมาใหม่ อันนี้ผมแก้แล้วนะครับประมาณนี้คือเราทำบล็อกไว้นะครับ จะไม่ผิดพลาดนะครับถ้าทำบล็อกไว้อย่างนี้ เราทำบล็อกอย่างนี้ เวลารับไปเราก็เอามา เฉลี่ยใส่ให้มันอยู่ประมาณ ตามที่บล็อกเราวาด นะครับมันก็จะลงตัวนะครับท่านผู้ชมนี่ เป็นช่างซ่อมมันจะมือดำสักหน่อยนะครับ เวลา ซ่อมเสร็จค่อยไปล้างมือเอาเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับ ใส่ถุงมือแล้วเกะกะนะครับ วิธีลับนะครับวิธีลับตรงที่เป็นแผลตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นสไตล์ของผมนะถ้าเป็นแบบว่าบางคนที่เราไปจ้างลับเขาจะใช้หินนะขัด แบบว่าจับหินแล้วก็มาขัดฝั่งนี้นะครับผมผมจะไม่ทำนะครับ คือผมจะใช้อ่า หินเจียร์กินให้ กินกินแผลนะครับกินแผลนี่นะลงไปให้หมดเลยนะครับ นี่ นะครับ คือเราจะใช้หิน กินให้ตัดตรงนี้ให้ให้ถึงตรงนี้นะครับตัดให้หมดเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไป ลับฝั่งนี้ออกบางทีตรงนี้มันบางนะครับ จากบางตัวบางยี่ห้อพอมันบางแล้วมันตัวกดของตัวนี้มันกดไม่ถึงใบมีดมันอาจจะทำให้ล็อกใบมีดไม่ได้ถ้าลับแบบสูตรนี้นะครับสูตรนี้เราลับ ตัดทิ้งไปถึงตรงนี้เลยนะครับ มัน มันจะไม่มีปัญหาในการเอามาใส่นะครับมันจะง่ายกว่านะครับเดี๋ยวผมไปขอเวลาลับนิดหนึ่งนะครับ ตัว นะครับใบมีดตัวนี้คือนะครับไปลับมาแล้วรอยแผลมันจะออก นี่ครับ แล้วก็มาจับดูนะครับใกล้เคียงให้เพราะว่าตอนที่เราถอดออกไป คือเราดูแล้วมันไม่ตรงกันกับอ่า แป้นนะครับแป้นของจักรโพ้งเราก็มาดัดแปลงแล้วก็วาดมาร์กไว้นะครับ ผมจะใช้กระดาษทรายวางกับพื้นนะครับแล้วก็ กดแล้วก็ถูตรงนี้นะครับส่วนมากผมจะลับในลายนี้นะครับ เราพยายามนะครับอย่าให้ อย่าให้มันชันมากนะครับคือ การลับที่ถ้ามันชันมากมันจะทำให้คมมันอ่อนนะครับ คือประมาณ สักเจ็ดสิบองศานะครับไม่ใช่เก้าสิบองศานะครับแต่เก้าสิบองศามันจะตรงเลยนะครับแต่เราให้มัน เฉลียงขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับของผมเนี่ย
เอาเอาเดี๋ยว
คือ
ลื่นนะเดี๋ยวลื่นนะ
หินมันไม่ค่อยดีด้วยนะครับอาจจะมองไม่ค่อยรู้เรื่อง
เล่นเสร็จแล้วไปอาบน้ำนะ
นี่นะครับ
ค่อยๆเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปโดนรถเขาเล่นไม่เป็นเหรอปื้ม
คือก็จะลับ คือไม่ให้คมมันตั้งแหลมขึ้นไปมากถ้าคมตั้งแหลมขึ้นไปมากมันจะทำให้คมมันอ่อนนะครับ
รองเท้ามันจะขาดนะเหยียบตรงกลาง
นี่เราก็ทำประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาลับเสร็จแล้วเราก็นะครับ เอากระดาษทรายนะครับ ถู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  อย่าให้มันมีเสี้ยนนะครับถูแบบว่าอย่าให้มันมีเสี้ยนถูถูถูเอามือลูบดู มือลูบดูว่ามันมีเสี้ยนไหมถ้ามีเสี้ยนมันจะไปเกี่ยวผ้านะครับ นี่นะครับวิธีลับใบมีดที่ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากมากนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่กันนะครับ ลองใส่นะครับลองใส่ดู
มนน้ำเดือดแล้ว
อืม อืม เราก็ดูว่ามันตรงกับริมตรงนี้ดีไหม เราเอาปลายนะครับปลายของมีดมีดให้มันเสมอกับริมนะครับอย่าให้โผล่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ตอนถอดออกมาเราจะล็อกตรงนี้ไว้ด้วยก็ได้เพื่อไม่ให้มันเคลื่อนเดี๋ยวเราค่อยล็อกแน่นนะครับ ล็อกแน่นแล้วก็ปล่อยดีดเอาไว้ ปั๊บ แล้วก็ล็อกไว้ นี่ครับ พอปล่อยดีดออกมาชนกับมีด high speed ถ้าเป็น high speed นะครับตัวบนเป็น high speed เราไม่ต้องลับ high speed นะครับ ถ้าเป็น high speed เราไปเราไปลับแล้วมัน มันจะเหล็กไม่มันจะคุณภาพของเหล็กมันจะต่ำนะครับคือ high speed ไม่ต้องลับนะครับ ถ้าลับก็ต้องใช้พวกตะไบถูถูไปใช้เครื่องลับมัน ความร้อนมันจะทำให้เหล็กมันคุณภาพเหล็กของมันอาจจะไม่ค่อยดีนะครับประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนมากผมจะไม่ลับ high speed ผมจะลับแต่ตัวล่างนี่นะครับ ลองดูว่าจะคมไหม เนี่ยครับวิธี หมุนดูว่าจะคมไหม คมเหมือนเดิมไหมจับจับจับมาเปิดเครื่อง อันนี้มันเข็มเบอร์ใหญ่มันจะดังสักหน่อยนะครับเพราะว่าเข็มเบอร์เล็กเราไม่มีนะครับ อันนี้มันเข็มเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ คมนะครับคม นี่นะครับคมมากคมมากแล้วไม่มีขนนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาลับผ้าบางดูนะครับมาใส่ผ้าบาง
โดนน้ำร้อนแล้ว